ไม่ทันแล้วครับผมกลืนแล้วโอ้ยขอโทษขออภัยนะครับเนาะอ่าเมื่อกี้มันเป็นมูลครับอาสวัสดีสวีดัสครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับเนาะวันนี้ผู้บ่าวเอาผู้บ่าวเดี๋ยวกันนะผมผมยังไม่มีแฟนครับว้ายอายจังโสดกระโดดกำแพงวัดป่าสุขสวัสดิ์ครับเนาะ <laughs> โฆษณาให้อาจารย์หน่อยครับนะ <laughs> อ่าหน้ามาหน้ามาครับนะสวัสดีสกทงสถานได้หมดครับป่านาเขาห้ามฆ่าของโอ้ไม่ฆ่าสัตว์ไป แต่ถ้าแกงมาวัดหลวงพี่ตามบอกน่าจะไม่เป็นไรเอ้ยนะหยอกหยอกครับนะอ่าสวัสดีอย่างเป็นทางการครับนะโอ้ไม่ติดรูไม่ติดรวยครับเราติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกอ่านี่ครับนี่เขาเรียกว่าอาณาบริเวณหรืออาณาจักรผมเองครับเป็นเด็กครับเห็นอย่างนี้นาพี่ติดถนนลาดยางพุ่นเป็นล้านครับนะไม่อยากจะบอกนะ <laughs> อาครับนี่รีสอร์ทเรื่องชมพูราคาหลักเล่นลอยลอยหรือสิสู่เถียงหน้าหน่อยมองแก่เขามองมีแฮของไอเอครับนะเป็นไงครับนี่แหละที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะแต่ไม่เคยจะพอใช้หยอกหยอกอ่าครับบังคับมีงัวมีควายมีโอ้ยหลายอย่างหลายแนวไม่มีแต่แนวแก้ครับพูดแล้วขนาดคอกก็ยังสันชัยครับโครงเหล็กด้วยว้า สั้นไหนสั้นไหนสั้นไหนเอาเข้าเรื่องครับอ้าสวัสดีอย่างเป็นทางการครับเนาะนี่ครับเขาเรียกว่าปลาหมอครับโอ้ยนี่แหละครับมันเหนื่อยลำบากยากเย็นแสนเข็ญครับแต่เพื่อนผู้ชมเพื่อนผู้ชมที่รักผมทำได้หมดครับบ้าเนาะแม้จะบุกป่าฝ่าดงบุกน้ำลุยไฟยังไงก็ต้องไปเอาอย่างเอาง่ายๆแม้แต่เดือนกับดาวผมยังหายท่านผู้ชมที่รักได้ปาดโทษนะ <laughs> อ่านี่ครับเรื่องนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพจิตใจด้วยนะครับเป็นห่วงเป็นใยจากผู้ชายคนนี้น้อยไปตาเป็นสีแซ่บอย่างผม บาดโทษนะ ถ้าผมได้ยินนี่ผมคงจะโอ้ยเราบ่อยากบอกครับเนาะ ผมให้เลยซุนแล้วครับพึ่นแล้วล่ะลูกอ่อนเขาเรียกว่าลูกอ่อนนะครับนำบลอดอกครับแต่หยอกมวน <coughs> มันหยอกบางทีครับผู้เจ้าบ่อยากหนาว อ่าโอเคนะครับอ่าวันนี้ผู้บ่าวจะมานี่ครับเขาเรียกว่าแกงปลาเข็งครับปลาเข็งบ้านผมปลาเข็งนะครับหรือปลาหมอคางดำไม่ใช่แล้วแหละขอติดเทรนซะหน่อยปลาหมอคางดำนะครับ อันนี้จะเป็นปลาหมอนาครับโอ้ยนะปิ้งก็อร่อยย่างก็ดีครับอ่านี่ครับวันนี้จะมาต้มส้มใส่มะเงกครับหรือที่เรียกว่ามะกอกครับนะผมเอื่นมะเงกนะผมเป็นคนไทย อ่าโอเคนะครับนะเอาเราจะขอแบบทำเป็นไม่ไม่ติดหรูนะครับนะนี่ครับจะไปเรื่อยๆครับนี่แหละ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนอกบ้านนาก็จะประมาณนี้ครับเนาะอ่าแต่ไม่มีใครหลอกของว่าให้โค้งเล็กคุณครับแต่เธอรวยบนรวยคิดมากันหลดพึ่นแล้วล่ะไม่อยากจะคุยนะคุยสักหน่อยคุยสักหน่อย โอเคนะครับไปเรื่อยๆนี่คืออืมนี่จะเป็นพื้นที่บริเวณสวนผมครับเนาะอ่านี่ครับเนาะ นี่คือเรียกว่าอาณาบริเวณหรืออาณาจักรผมดีกว่านะขนาดไอ้อะไรนะคุณอะไรนะครับเขายังมีอะไรเนี่ยอะไรนะที่เขายังมีเขาใหญ่เขาดินเขาเขียวอะไรเขายังเป็นอาณาบริเวณของเขาเลยผมก็เหมือนกันครับนี่แหละ <laughs> นี่ไม่ใช่เขาใหญ่ครับนี่มันเป็นดอยครับดอยอะไรเหรอดอยหมมดม โอเคนะข่านะครับเอาง่ายๆนะครับไม่ไม่ติดหรูครับแต่สะอาดชัวร์ครับเนาะนี่ครับผมจะจับอะไรมาได้ผมก็จะทำตรงนั้นตรงนี้เลยครับเนาะมันเราไม่จำเป็นต้องอ่ามีเครื่องอุปโภคบริโภคที่ดีมากๆครับเนาะแต่ก็สะอาดครับเพราะมันการผ่านการฆ่าเชื้อโดยรังสีอุลตราไวโอเลตขึ้นแล้วนะไม่ใช่หรอกครับมันหนามันต้องยังไงมันก็ต้มอยู่ครับเนาะมันก็ตายหมดเลยเชื้อโรคเชื้อราพวกเนี้ยผมจะหั่นครับเนี่ยอืมอ่าโอเคนะครับนะทำที่ทำแบบอ่าเอาง่ายๆคืออยู่คนเดียวครับว่ามีตากล้องครับสนใจทักแชท <laughs> มาออกกล้องน้ำกันได้ผู้สาวสาวหน่อยเฮ้ยอาจจะมีการเยียดในหัวเนี่ยอืมนี่ครับนะอาจจะเป็นข่านะครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเตรียมให้พร้อมเลยยางครับผมใส่ลงไปอ้อ <coughs> ผู้ใดแก่คือเพื่อนอะไรแต่โอ้แมนครับอันจะเป็นควันไฟนะครับนะนี่แหละครับเตาถ่านครับเนาะวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนอกบ้านนาก็จะประมาณนี้ตื่นมาทำงานครับโอ้ยผมคือกันแหละครับเฮ็ดแตะเวียกเฮ็ดแตะงานผัวเขาหลับไปไต้หวันส่วนตัวฉันหลับไปไต่ปลาอยู่นี่เบิดปีเบิดศาสตร์ครับเนาะอ่ะโอเคนี่จะเป็นถั่วเดือนนะครับนี่ผมจะกินไม่ใช่ถั่วปลีครับผมจะตำกินกับต้มยำปลาหมอแล้วก็นี่ครับจะเป็นปลาโอ้นี่คือว่าลำบากลำบนแค่ไหนหนูก็ทำได้ครับนี่ปลานี่ผมมันเรียกว่าปลามันตายนะครับนี่แหละผมจะเอาไปทอดครับเรามากินมาลุ้นมาชิมมาชมด้วยกันว่าจะอร่อยหรือเปล่าถ้าไม่อร่อยนู่นเลยนะผมบอกเลยคุณคือคนป่วยครับเนาะพิกัดเก่าพิกัดเดิมคุณหมอเกาะคนสวยโอ้คนสวยครับนะนี่ครับไม่โรคสวยนะครับนี่ละวิธีฆ่าปลาผมนี่ครับฆ่าปลามันเจ็บบ้านาขาดหรอกครับขาของบ่มีเจ็บมีแต่มีแหงนี่ครับวิธีอ่าวิธีง่ายผมจะนำเกลือเลยเกลืออ่าอย่างที่บอกไม่ติดหรูนะครับนี่วิธีฆ่าปลาผมไม่ง่ายนะครับแต่วิธีฆ่าของมันเป็นความสามารถใครความสามารถมันบอกกันไม่ได้นี่ครับใส่ลงไปนี่ครับวิธีฆ่าปลาผมนะครับนี่ผมจะเอาเกลือครับแล้วเวลาเราต้มเนี่ยเขาต้มนี่มันถ้าเอาเทลงน้ำเดือดๆมันจะเขาเรียกว่ามันกระเด็นกระดอนนะครับมันจะมันจะมันจะหนีตายนะครับนี่เลยผมก็จะฆ่าครับจะลงน้ำร้อนใส่เกลือครับนี่ละรับรองไม่มีกระเด็นกระดอนมีแต่กระเด้าครับแล้วเด้าซึ่งไหนกับบรรลุเด้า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 อ่าโอเคนะครับก็จะประมาณนี้ครับนะอ่าดูกันยาวๆไปเลยให้ตาเปียกหำแฉะไปเลยครับประเภทดูผมนะถ้าคุณไม่ดูผมวันนี้คุณจะเสียใจไปประมาณเจ็ดแปดวันทำไมล่ะเน็ตผมเบิดเปล่าอ่าครับเป็นได้เงินหมื่นพี่น้องพี่น้องเงินหมื่นเบิดเราไปน้องเงินหมื่นแหมรัฐบาลเขาแจกนะครับนะ <laughs> หมดหรือยังหมดหรือยังใครได้ก็ดีใจด้วยครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับนะเอาครั้งหน้าเอาใหม่ครับนะอย่าไปเสียใจเลยเอาเอาง่ายๆเราไม่สนใจก็แล้วกันนะครับนะถ้าสนใจมันได้หมดเลยประเภทรัฐบาลนะครับนะอ่าโอเคครับอ่าขั้นตอนต่อเดาซึ่งเด็กกับมันหลุดเดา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 ถ้ามันสั่นเนี่ยอาจจะหลุดนะครับนะอืมอ่านี่ครับนะไม่โลกสวยนะครับเนาะอ่าก็จะประมาณนี้ครับนี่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 อ่านี่เขาบอกอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดคนเราต้องกินนะครับถ้าไม่กินเนี่ยไม่มีแรงทำงานครับเดาซึ่งเด็กแกเด็กเดาเยอะแต่เขาบอกว่างดเหล้าเข้าพรรษานะครับแต่ผมก็อืมมันเป็นอาเป็นความอาเขาเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครจะงดก็ดีครับไม่งดก็ได้ครับนะอ่าแต่ผมงดเดาเพราะเราจะเข้าพรรษาครับบัตเถอะ <laughs> บอกไว้แล้วนะบอกไว้แล้วนะผู้สมัครหลายคนนะ <laughs> แต่ยังคอยที่ซอยเดิมเหมือนเก่านะครับนะ อ่าตรงกลางปอนมันพิไพ่ครับยังคอยที่ซอยเดิม <laughs> อยากมีแห้งทักมาครับเนาะ ไม่ต้องทักมาเลยก็ได้ครับเนาะพร้อมเสมอเมื่อเจอรูครับเนาะ <laughs> คบกับพี่ดินนะหนูรูไม่แห้งพี่จะแยงพี่จะแย่ที่รูหีโอรูหู ไม่เหม็นนะครับว่านั่นอย่าคิดอะไรมากมายนะครับผมจะแคะหูให้ครับนะ <coughs> อ่านี่ครับดูกันยาวๆไปเลย <coughs> ปัดโทษขึ้นน้ำละพี่ผัดแต่ว่านี่แหละครับขนาดดาราน้ำแล้วพี่พัดเขายังมาอยู่บ้านนอกเลยครับนะเขายังเอาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงไก่ครับผมก็เหมือนกันผมไม่ใช่ดาราแต่ว่าก็ดาราก็ผมเป็นดาราหนังโป๊ครับ <laughs> ส่วนมากเขาจะไม่เน้นถ่ายหน้าตาเขาจะเน้นถ่ายตะบางดักครับด้วย อืมเราไม่สองเนาะอ่าเราจะนี่ครับเห็นไหมมันจะแองแสงหมาไม่โลกสวยนะครับนะอันนี้ก็มันจะตายหมดเลยครับมันจะถ้าเราไม่ใส่เกลือนี่ครับเนาะเอาง่ายๆซับถิ่มลงไปในหม้อเดือดมันจะกระเด็นกระดอนกระเด้ากระดิ่งอย่างที่ผมบอกครับนะ อ๋อน่าจะได้ที่แล้วนะมันสองน้อย อ๋อไม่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  อ่านี่เชฟบายเชฟอาจารย์ยิ่งเสือกครับเนาะเป็นญาติห่างของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับเนาะอาจารย์ยิ่งศักดิ์สโลแกนเขาจะบอกกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินแต่ผมอาจารย์ยิ่งเสือกพี่น้องทางหน้าเพิ่นนะครับญาติห่างๆนะ กินแล้วก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินว่ากินกันเดินนี่ของกินคือเก่าเลยละ ใส่ลงไปครับเนี่ยอ่าว่างๆไว้เข้ามาครับเป็นน้องสุสวัสดิ์มากินเหล้ากินโอ้ไม่กินเหล้าดิ อ่ะเขาบอกทานเหล้ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับอย่าอย่าแต่มันดีต่อใจ นี่แวะเข้ามาได้ทักทายกันได้ครับแล้วเข้ามากินข้าวกินปลาโอ้ผมต้อนรับทุกคนนะครับแม้แต่พวกคนพิการพิการอะไรได้หมดสุภาพสตรีคนขี้เหล้าขี้ยาผมรับได้หมดครับเนาะเพราะคนไทยเหมือนกันเป็นคนเหมือนกันนี่ละสโลแกนผมได้หมดถ้าสดชื่นครับละ อ่าโอเคครับขั้นตอนต่อไปโอ้จูไฟนี่ครับนะสนใจทักแชทนะครับนะฝืนหมดอดนึ่งข้าวทานหมดอดปิ้งย่าง <laughs> สนในผลิตภัณฑ์ตาแนวแก้ครับนะโอ้สอบละร้อยบาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจอันนี้แหละขี้ฝุ่นหมดอดปลูกผักครับนี่หลักผลิตภัณฑ์แนวแก้ แบรนด์แนวแก้ขอบคุณที่ใช้บริการแบรนด์แนวแก้นี่ครับนะอ่าร้อยละร้อยบาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจทานก็ทานสอบละร้อยบาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจ แต่ครั้งหน้าจะขึ้นเป็นร้อยสิบบาทแล้วนะบอกไว้ก่อนเลยนะบอกไว้ก่อนเลยนะอ่านี่จากช่องผู้ชำนาญกับพี่อ้นร้อยศพครับนะเขาคือนักฆ่าครับฆ่าทุกอย่างที่ฆ่าได้แต่เขาไม่ยอมฆ่าของเขาบอกจะเก็บสะโพกไว้โยกกับคนที่ใช่เท่านั้น บริสุทธิ์นะครับอ้นร้อยศพ อ่านี่ครับนะ อ่าถ้าไปญี่ปุ่นก็นี่แหละครับเนาะเลี้ยงไม่เลี้ยงไม่อืมเลี้ยงไม่เลี้ยงเล่นๆหัวหัวครับเนาะเศรษฐกิจพอไปเลี้ยงเอาขี้ฝุ่นครับนี่แหละสามศพร้อยบาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจบัดเถอะ โอเคนะครับต่อต่อไปเราจะปรุงแล้วเนี่ยบัดนี้ หัวใจเกินร้อย แต่มีปมด้อยเรื่องเมียว่ายังไม่ครบร้อยเลยครับนะกะว่าก่อนจะเป็นอะไรไปขอให้ครบร้อยก่อนนะประเภทแฟนเนาะ <laughs> โอ้ก็เหลือกี่ไม่กี่คนแล้วแหละ <laughs> เขาเรียกว่าทำยอดทำยอดนะเขาเรียกว่าเก็บแต้มครับเนาะ แต่ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ <laughs> โอ้ปริมาสไตล์ฮีขาดแต่ครับมาเจอผมเนี่ยอ่านี่ครับเราจะต้มส้มใส่ใบมะใส่มะเงกครับหรือมะกอกนี่ครับนี่โอ้ผมไปเก็บมาได้ครับนี่โอ้ผมไปใส่ปลามาขึ้นไม่ได้อะไรก็ขอให้ได้อย่างหนึ่งกลับมาครับนี่คือมะเงกครับ ต้มส้มปลาหมอคางดำใส่มะเงก อ่าโอเคนะครับเราจะใส่แล้วนะครับนี่โอ้แซ่บเลยครับนี่ อ่าเอาเอาลูกสุกๆดีกว่ามันจะมันจะเปรี้ยวจี๊ดถูกใจซอสครับนะนี่ใส่ลงไปนี่ครับ ผมจะใส่มะเงกประมาณโอ้มันสาวเนาะโอ้ไม่เป็นไรครับเนาะผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วไม่มีเชื้อโรคครับมีแต่เชื้อรา ขอล้างสักหน่อยครับอ่าดูกันยาวๆครับผมจะย่างไปเรื่อยๆนะครับนะเฮ็ดตามความพร้อมใจของผมนะครับใครจะดูก็ดูไม่ดูก็ไม่ต้องดูครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องดูเหมือนกันนั่นแหละ อ่านี่ครับ นี่ครับบีบนี่จะบีบครับ น้ำแตกน้ำแตกแล้วเอ้ยมึงเนี่ย ต้มส้มปลาหมอคางดำใส่มะเงกครับอ่าหนึ่งสองสามสี่อ่าผมจะเหลือไว้ใส่ตำตำถั่วปีเดียวถั่วเดือนเดียวครับนั่นนะฟังหน่อย อ่าโอเคเราจะตำใส่ถั่วเดือนสองลูกครับเนาะที่เหลือเราจะไปเอาลูกดิบครับเนี่ย อ้ายมึงเนี่ยครับ แก้ไหมคนดีมีพี่เป็นฟอแอนแฟน รองรับมันความขาดแคลน อยากแสนเมื่อกลัวเธอท้อขึ้นแล้วครับนะ กลับบ้านเย็นนี้ อยากมีคนเอาตังค์ให้ ถามว่าแก้ไหม มีน้ำหวานหวานไว้พาปะเถอะ เอียงแก้มให้หอม ยอมใจเมื่อพี่เอมีตัณหา เปลี่ยนห้องให้ดูมีค่าให้แม่ค้ามาขายแนวแก้ แก้ไหมคนดีมีพี่เป็นฟอแอน ไวบัตแต่งโดยสระไม่มีวุฒิครับเราเป็นญาติห่างของสระคุณวุฒิครับพี่น้องทั้งหน้าให้เย็นครับมีกันได้ อ่าขับร้องโดยผม <laughs> อ้าวไม่อยากบอกครับแกอ้ายเป็นตัวสีเสียบเนาะ <laughs> เอาโอเคน่าจะได้ทีแล้วครับนะมุนโอ้เออผมว่าแล้วขนาดผมยังไม่ปรุงความอร่อยมันเตะตาผมแล้วครับนะโอ้นี่แหละที่เขาบอกว่าความมาแค่ที่คนตาบอด ความอร่อยตาวิ่งเตะตาให้ผมตาตุบมาไปดีกว่า อ่าเราจะรอครับนี่แหละโอ้น้ำฝนอ้อแอนี่ก็รอดูกันนะครับเนาะว่าจะได้จะดูอันนี้จะเป็นปลาช่อนนานะครับนี่เห็นไหม ถ้าชอบปลาช่อนนามีเกล็ดเมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่ถ้าชอบปลาช่อนนาไม่มีเกล็ดตัวใหญ่มีไข่สองใบด้วยเมาตรงนี้ โอ้ยตอนนี้ตัวตัวใหญ่นะครับนะ ตัวโอ้ตัวตัวมันใหญ่ครับตัวมันยาวครับนะแต่ว่าอาจจะหัวบานโอ้ไม่หัวหัวโตหนึ่งครับเพราะมันไม่มันขาดสารอาหารไม่ค่อยได้กินเหยื่อครับนะมีไข่สองใบครับ <laughs> โอ้ยหางเยอะนะ โอเคนะครับดูกันยาวๆแล้วก็จะพอนะครับนี่นี่ครับขั้นตอนต่อไปผมจะตำถั่วเดือนครับโอ้ไม่ใช่ถั่วปีครับนี่ นี่กันแล้วก็ทอดปลาช่อนนะครับนี่โอ้ยปลาดุกอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยปลาอะไรเกิดมาแล้วแก่เลยติ๊กปักติ๊กเฉลยแล้วกันขี้เกียจรอจากท่านผู้ชมที่รักปลาดุกเป็นอย่างไรมันมีหนวดเปล่า ถ้าคุณไม่ขำผมขำเองก็ได้ฮะเฮอเติร์ด โอเคนะครับเราจะจบการรายงานนะครับจากทีมงาน ดับเบิลยู ว่ามันจะ ซี เอ็น เอ็น นะครับนะยิ่งก็อนุวัฒน์แก้วภูงาจัดให้นะครับนี่เห็นปะขึ้นแล้วล่ะนะ อ่าโอเคนะครับเราจะปรุงนะครับยังไงก็มารุ้นมาชิมมาชมมากินข้าวด้วยกันเนอะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่คุณแล้วแหละตอนนี้ถ้าไม่อร่อยก็บอกเลยอย่างที่บอกครับหมอโกะคนสวยโอ้คนสวยครับมันสองโพชัย บ๊ายบายสวัสดีผีจกหัวครับหัวจกขำ